เนี่ยค่ะอาจารย์เลยค่ะ
นี่ก็คือที่ เด็กเขาทำเป็นผลงานขึ้นมาก็คือเรานำหลอดคือให้เด็กเขาทำโดยการนำหลอดนะคะ
เดี๋ยวโชว์ให้ โชว์โชว์
คือเราหา เอ่อถ้าเผื่อถ้า
เชือก
ถ้าถ้าอาจารย์ใช้ที่เป็นลักษณะของเชือกเนี่ยมันจะหลุดงั้นอันนี้เรานำเสนอด้วยเชือกที่มันเดี๋ยวนี้มันจะมีขายอะที่ค่ะเวลามัน มัดถุงขนมอะค่ะเราก็ซื้อมาแล้วเราก็มาตัดแล้วก็แจกเด็กอาจจะให้คนละจับสองก็ได้หรือคนเดียวก็ได้แล้วเราก็ตัดหลอดนะคะเราตัดหลอดหลายๆสีแต่ว่าขนาดของหลอดเนี่ยคือแบบรูปมันจะมีว่าสีกับหลอดกับตัวขนาดมันต้องเท่ากันเราก็ตัดให้เท่ากันแล้วเราก็ให้เด็กอาจจะทำเป็นกลุ่มเราก็ให้เด็กเนี่ยเขาทำร้อย
ของขวัญปีใหม่
เอ่อเป็นคือโดยใช้แบบรูปเนี่ยร้อยออกมาเป็นเหมือนกับสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือนะคะแล้วก็ครูก็มาจะมามัดให้เสร็จแล้วก็เป็นผลงานมาตรวจดูเราก็รู้ว่าเด็กเนี่ยเข้าใจไหมนะคะว่าเขาเรียงสีถูกไหมเขาเข้าใจหรือเปล่าถ้าไม่เข้าใจเราก็จะเรียกเด็กคือเก็บส่วนของที่ไม่ได้แต่ที่สำคัญคือเราอาจจะต้องตัดกระดาษเล็กๆให้เด็กเขียนชื่อเพื่อเสียบลงไปในร้อยลงไปในตัว สร้อยอันนี้เพื่อที่จะรู้ว่านี่เป็นของเขาและถ้าอันไหนผิดเราก็จะเรียกเด็กมาเพื่อให้เด็กมาแก้ไขและเราก็ติดผลงานให้เด็กดูนะคะก็จะทำให้เราเข้าใจเป็นการประเมินได้ว่าเด็กเข้าใจเรื่องนี้ไหม
นะคะค่ะ
ใช้ลูกปัดก็ได้ค่ะอาจารย์ใช้เป็นลูกปัดก็ได้แต่ที่ที่ไม่ใช้ลูกปัดเพราะว่ามันค่อนข้างจะเล็กนั้นอันที่ดีที่สุดก็คือหลอดหลอดสีซึ่งมันหาง่ายนะคะ
แล้วก็ราคาไม่แพง ที่สำคัญคือราคาไม่แพงเด็กก็ทำได้เด็กเขาก็จะภูมิใจนะคะแล้วก็นำกลับไปได้ส่วนแบบรูปนี้ก็คือให้เด็กรู้ในเรื่องของหลัก ขั้นต่อไปนะคะแล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นในเรื่องของการชั่งนะคะที่จะเรียนนะคะก็คือเราก็จะใช้สื่อของจริงที่เอามาใช้ได้บ่อยเลยผักผลไม้แล้วก็เครื่องมือตาชั่งนะคะซึ่งอันนี้ก็คิดว่าอาจารย์คงได้ใช้ได้ได้สอนแบบของจริงอยู่แล้วแล้วก็ในชีวิตประจำวันนะคะแต่มีส่วนหนึ่งที่ทางโรงเรียนของเราไม่ได้ที่ป หนึ่ง ไม่มีก็คือในเรื่องของนาฬิกา แต่ทราบว่าของอาจารย์มีใช่ไหมคะมีไหมคะ ไม่มีอ่าปสองเหมือนกันเพราะว่าที่ของเราเนี่ยจะมีแค่เวลาจะเป็นแค่วันกับเดือนเท่านั้นนะคะ ค่ะวันสัปดาห์วันกลางวันกลางคืนซึ่งอันนี้ค่ะเราก็จะไปบูรณาการกับวิชาสังคมวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะอันนี้ก็จะคล้ายคลึงกันนะคะดังนั้นเนี่ยก็จะเป็น รูปแบบเนี่ยจะคล้าจะคล้ายกันทีนี้พอมาถึงในส่วนที่เป็นใน จะพูดถึง ใบงานที่เป็น อันนั้นไหมใบงานที่เวลาเก็บคะแนนกับการวัดประเมินผล เอาไหม
บอกว่าแล้วแต่เราต้องบอก
นะคะอ่ะทีนี้นะคะพอเราได้เทคนิคกิจกรรมไปแล้วในภาพรวมของโรงเรียนเราเนี่ยก็จะมีการวัดประเมินผลนะคะที่แยกออกเป็นสองส่วนนะคะคือวัดประเมินผลที่เป็นตัวข้อสอบนะคะกับวัดประเมินผลที่เป็นในเรื่องของการเก็บคะแนนข้อสอบย่อยใบงานนะคะซึ่งในส่วนของการวัดประเมินผลของโรงเรียนนั้นก็จะทำเป็นระยะระยะเหมือนที่อาจารย์ได้เรียนให้อาจารย์ทราบไปแล้วว่า เวลาที่เราทำเช่นสมมติว่าเรามีใบงานให้นักเรียนทำ เพื่อจะเก็บคะแนนเพื่อวัดประมวลผลความรู้ของนักเรียนนะคะอันนี้ เป็นใบงานทบสมสมมติว่าเป็นใบงานเก็บคะแนนนะคะสมมติว่าอันเนี้ยเป็นใบงานเก็บคะแนนสำหรับนักเรียนเราสอนเรื่องของจำนวนและตัวเลขไปแล้ว เราบอกว่าเติมตัวเลขฮินดูอาราบิกให้ถูกต้องเด็กก็จะต้องดูภาพแล้วก็นับแล้วก็เขียนตัวเลขให้ถูกนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการ ระบายสีการเพิ่มเติมลงไปเพราะว่าในการวัดทางคณิตศาสตร์เราไม่ได้วัดแค่ทางด้านสมองซีกไหนนะ ซีกที่ตัวเลขอะ ซีกซ้ายนะคะก็จะมีซีกขวาในเรื่องของความสวยงามความประณีตเรียบร้อยด้วยนะคะใส่เข้าไปเราก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนว่าสมมติว่าใบงานชิ้นเนี้ย ให้คะแนน เท่าไหร่คะห้าคะแนนอาจารย์จะให้เกณฑ์ยังไงคะอย่าบอกว่ามีห้าข้อแล้วก็ห้าคะแนนเลย อืม
ก็คือห้าคะแนนเราสามารถแบ่งได้ว่าถ้าห้าคะแนนเราก็อาจจะเป็นสองครึ่งแล้วอีกสองครึ่งเราก็แบ่งเป็นความสวยงามนะคะความสวยงามความประณีตอะไรเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งถ้าเราอาจจะไม่ให้ในส่วนของความสวยงามเยอะเพราะว่าบางทีเด็กบางคนเขาคือทักษะมือยังไม่ดีเราก็อาจจะ ในในที่เหลือสองครึ่งเราก็เอาตัวส่วนนี้ไปแบ่ง นะคะก็ได้หรือว่าถ้าเผื่อเราจะให้มันนั่นก็อาจจะเพิ่มเพิ่มเป็นหก แล้วเพิ่มเป็นหกก็คือเป็นสามแล้วก็ให้อีกอันก็คือสองเพราะว่าในส่วนเวลาวัดประเมินผลแต่ละครั้งเนี่ยค่ะคือเราจะมีทั้งหมดสี่ครั้งใหญ่ๆแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะต้องมีใบงานทุกครั้งนะคะแล้วก็ใบงานก็ประมาณห้าคะแนนแล้วก็ในส่วนที่เหลือมันก็จะเป็นส่วนของเรื่องการทำงานซึ่งเดี๋ยวอาจารย์สิริวัลก็คงจะเล่าให้ฟังในวันพรุ่งนี้อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะคือเราเรียนเรื่องอะไรไปเนี่ยเราก็จะเอา เรื่องนั้นเนี่ยมาทำใบงานเช่นตอนนี้เราเรียนเรื่องความพร้อมสมมติว่าถ้าจะมีแล้วก็เอาความพร้อมเป็นใบงานถ้าไม่งั้นก็อาจจะเป็นเรื่องการบวกนะคะเรื่องการลบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไปใบงานก็แล้วแต่จะใบงานนี้มันก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะคะแต่เรายึดอยู่ที่ห้าคะแนนคือเราไม่เอาแค่แฟกต์คือไม่เอาแค่ผลตอบอย่างเดียวแต่เราเอาในส่วนของงานที่เขาจะคือความเรียบร้อยในการแต่งเราสามารถให้เขาแต่งภาพได้แล้วถ้าเขาทำเรียบร้อยและบายสีสวยงามก็จะเป็นคะแนน อีกส่วนหนึ่งนะคะ
เจอไหม ค่ะทีนี้พอนอกจากมีใบงานที่เราเก็บ เขียนอะไรอยู่ในครู ผมจะโชว์ให้ดูว่าเป็นใบงานแล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวแบบทดสอบนะคะซึ่งแบบทดสอบของโรงเรียนเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นแบบสอบย่อยคือแบบที่เก็บคะแนนระหว่างทางการเรียนกับแบบสอบประจำภาคที่จะเก็บในช่วงของการสอบกลางภาคนะคะแบบสอบย่อยของเรานั้นก็จะเรียนกันออกมีได้หลายรูปแบบทั้งเติมคำนะคะแล้วก็เติมเอ่อเติมคำตอบนะคะแสดงวิธีทำหรืออะไรก็ก็ตัวเลือกก็ได้แต่ภายเป็นข้อสอบประจำภาคเราไม่ได้มีเพียงชุดเดียวนะคะเหมือนที่บอกไปแล้วว่าเราเน้นกระบวนการคิดการวิเคราะห์การนำไปใช้ดังนั้นในการสอบประจำภาคที่ถือเป็นสอบใหญ่ midterm หรือ final เนี่ยจะมีข้อสอบอยู่ด้วยกันสามชุดนะคะ ชุดที่หนึ่งจะเราจะถือว่าเป็นชุดที่เราเรียกว่าคิดวิเคราะห์นะคะเป็นชุดที่เป็นลักษณะของตัวเลือกเอ๊ะหลายคนบอกตัวเลือกทำไมเป็นคิดวิเคราะห์ได้นะคะลักษณะของอันนี้นะคะ มีอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ แต่ว่านี่เป็นตัวอย่างแต่ว่าของเราจะยากกว่านี้นะคะคิดวิเคราะห์หรือว่าอันนี้อันนี้จะง่ายนะคะเนี่ยเนี่ย ค่ะจากภาพเหมือนกับเป็นความจำหรือความเข้าใจก็ได้จะเป็นลักษณะของตัวเลือกจะมีอยู่ด้วยกันสิบห้าข้อ แล้วข้อสอบของเราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนทุกปีนะคะเพราะมีการวัดเอาไปดูค่าหน้าจำแนกใช้ได้ใช้ไม่ได้เราก็ปรับปรุงไปนะคะส่วนชุดที่สองจะเป็นลักษณะของการเติมคำตอบ คือเติมตัวเลขลงไปเลยเด็กจะต้องกระบวนการคิดแล้วก็เติมตัวเลขคำตอบลงไปนะคะส่วนชุดที่สามก็คือนำไปใช้หรือการแสดงวิธีทำก็เหมือนกันโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องง่ายที่ที่เราวัดได้เช่นโจทย์ปัญหา ใช่ไหมคะเราก็จะให้คะแนนเด็กได้เกณฑ์ว่ามีอะไรบ้างครอบคลุมไหมเพราะชุดที่สามคือแสดงวิธีทำแต่ถามว่าเอาในเทอมต้นอาจารย์ไม่ได้สอนเรื่องของการแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาอาจารย์วัดยังไงล่ะเราก็ไปออกเนื้อหาอื่นที่ไม่ใช่โจทย์ปัญหาเพราะอันนี้เราถือว่าเรายังไม่ได้สอนเทอมต้นแต่เทอมปลายเมื่อเราสอนแล้วเราก็สามารถออกได้นะคะก็จะเลือก ข้อสอบลักษณะแบบนี้ออกเป็นถึงสามชุดด้วยกันนะคะมีทั้ง เลือกคำเลือกคำตอบกขคนะคะแล้วก็เป็นเติมคำตอบแล้วก็แสดงวิธีทำเป็นสามชุดนะคะเราจะเก็บคะแนนทั้งหมดเนี่ย ในหนึ่งภาคการเรียนเราจะเก็บสองร้อยคะแนนแล้วก็หารสอง นะคะ ส่วนลักษณะของว่าข้อสอบออกยังไงทำไมอาจารย์ไม่เอามาให้ดูก็ขออนุญาตนะคะแต่ว่าไม่ได้ออกนอกเหนือจากสิ่งที่เราสอนเพราะว่าคณิตศาสตร์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ง่ายตรงที่เราสามารถเปลี่ยนตัวเลขก็วัดได้แล้วเปลี่ยนข้อความหรือ wording ก็สามารถ เป็นข้อสอบชุดใหม่ได้แล้วนะคะดังนั้นอาจารย์จะดูเป็นตัวอย่างก็ได้อันนี้ถามว่าทำไมถึงให้ดูได้ล่ะมันเป็นแบบฝึกหัดในหนังสือนะคะเวลาที่เราออกข้อสอบกันเราก็ไม่ออกเราสอนป หนึ่ง เราจะไปเอาหนังสือของป สอง มาสอบเราก็สอบออกในสิ่งที่เราสอนนะคะแต่ไม่ได้ออกง่ายจนกระทั่งกลัวว่าเด็กเนี่ยจะตกแล้วเดี๋ยวโดนดุว่าสอนไม่ดีไม่ใช่ค่ะเราวัดที่ปลายทางของนักเรียนนะคะเด็กได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือตกเราก็มาสอนซ่อมเสริมแล้วก็มาสอบซ่อมไปเราก็ทำเหมือนอาจารย์ทุกท่านค่ะคือเวลาสอบย่อยทางโรงเรียนถ้าเด็กสอบแล้ว สมมติเต็มสิบไม่ผ่านเราก็ให้สอบซ่อมสองครั้ง สอบซ่อมครั้งที่หนึ่งไม่ผ่านก็สอบครั้งที่สองสอบสองครั้งแล้วไม่ผ่านเลือกคะแนนที่ดีที่สุด เก็บเอาไว้เพราะมันเป็นคะแนนสอบย่อย แล้วก็จะนำไปรวมกับข้อสอบคะแนนสอบประจำภาค ถ้าพอเด็กรวมแล้วเนี่ยค่ะถ้าไม่ถึง ประจำภาคหรือรวมแล้วเด็กไม่ถึงห้าสิบสมมติร้อยหนึ่งไม่ถึงห้าสิบ ก็ยังไม่ต้องซ่อมไปซ่อมอีกทีหนึ่งคือตอน หนึ่งภาคการเรียนก็ซ่อมไปก่อน ซ่อมแล้วก็มีได้แค่ศูนย์กับหนึ่ง นะคะแล้วก็เทอมปลายก็แบบนี้อีกเช่นเดียวกันแล้วก็สอบซ่อมนะคะเราก็ถามว่าโรงเรียนเราตกซ้ำชั้นไหม อาจารย์ว่าตกไหมคะ ใครว่าไม่ตกคะ ตกค่ะแต่ว่าเกณฑ์ของเราเนี่ยให้ตกนะคะถามว่าทำไมเราถึงให้ตกไม่ใช่อยู่ดีตกวิชาเดียวแล้วตกนะคะเกณฑ์ของเราจะมีระบุไว้ในคู่มือเหมือนกันว่า ตกซ้ำชั้นในกรณีที่ไม่ผ่านวิชาทักษะ สองวิชาหรือขึ้นอยู่กับดุลพินิจของอาจารย์ผู้สอนด้วย คือเพราะว่าปัญหาของเราก็คือเราก็ไม่อยากได้ยินอาจารย์ป สองขึ้นมาว่าอาจารย์ป หนึ่งสอนยังไงเด็กเธอยังอ่านหนังสือไม่ออกนับเลขหนึ่งถึงเก้ายังไม่ได้เลยถูกไหมคะคือที่เราก็ต้องยอมรับว่าบางทีเด็กเนี่ยความพร้อมยังไม่เท่ากันความสามารถไม่เท่ากันถ้าเขาไม่ไหวเราก็ช่วยเขาตาม กระบวนการเรียนรู้ของเขาแล้วเช่นเขาไม่ได้เราก็ให้โอกาสสอบสอนซ่อมเสริมสอบซ่อมช่วยเหลือไปแล้ว ถ้าเขาผ่านเกณฑ์เขาก็ขึ้นไปเรียนป สองได้แต่ถ้าพอเขาไม่ผ่าน เราพยายามผลักดันขึ้นไป เขาก็ตามไม่ทันอยู่ดีถูกไหมคะโดยเฉพาะแล้วทำไมถึงเน้นเหมือนที่อาจารย์บอกเลยภาษาทักษะพอแน่นอนเด็กจะเรียนวิชาอะไรได้ดีอย่างน้อยป หนึ่งต้องอ่านหนังสือออกก่อน ใช่ไหมคะ อาจารย์ทำยังไงคะมนุษย์ป หนึ่งมาแล้วต้องสอบอย่างเงี้ยเด็กยังอ่านไม่ออกเลยอะ ตกเหมือนกันถูกไหมคะแต่ไม่ใช่อยู่ดีตกเลยของโรงเรียนขออนุญาตแลกเปลี่ยนกันนะคะจะมีกระบวนการช่วยแบบนี้คือในเทอมต้นและเทอมปลายช่วงที่หนึ่งอาจารย์จะเป็นผู้อ่านข้อสอบให้นักเรียนฟัง เหมือนกันใช่ไหมคะแต่พอเทอมปลายภาคเรียนที่สอง นักเรียนต้องอ่านเองอ่าอันนี้ก็เหมือนกันเพื่อเป็นการช่วยเหลือนักเรียนแต่ว่าของเราเนี่ยจะเป็นว่า เทอมต้นทั้งเทอม เราอ่านให้นักเรียนฟังแต่พอเทอมปลายช่วงที่หนึ่งอ่านเหมือนกันแต่เราไม่ได้อ่านละ เราให้นักเรียนช่วยอ่านพร้อมกัน เพื่อเป็นการกระตุ้นหรือสร้างแรงกระตุ้นให้นักเรียนรู้จะต้องพยายามเรียนรู้ต้องอ่านหนังสือให้ได้ ไม่ใช่ไปอย่างนั้นเขาก็จะรอป้อน ไม่เป็นไรอ่านหนังสือไม่ออกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังเพื่อนอ่านให้ฟัง เขาก็จะไม่เกิดกระบวนการเรียนรู้นะคะ เกิดกระบวนการกระตือรือร้นตรงนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการวัดประเมินผลของวิชาคณิตศาสตร์ เราวัดทั้งหมดมีข้อสอบนะคะ มีสอบย่อย สามสิบ คะแนนนะคะ อันนี้ขออนุญาตนะคะ สอบประจำภาค ห้าสิบ คะแนนนะคะ โดยเป็นชุดที่หนึ่ง สิบห้า ชุดที่สอง สิบห้า ชุดที่สาม ยี่สิบ คือชุดที่เป็นแสดงวิธีทำ ยี่สิบ คะแนน แล้วก็ มี ขาดอีกใช่ไหมคะ ใบงานรายงานที่เราเก็บประมวลความรู้ของนักเรียนอีก ห้า คะแนนนะคะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นคะแนนในเรื่องของคะแนนทักษะนะคะ ซึ่งเหมือนกับเป็นคะแนนที่เราเนี่ยเก็บระหว่างทางของนักเรียนเรื่อยๆไป เช่น การร่วมกิจกรรม การตอบคำถาม ความเข้าใจ ซึ่งถามว่าส่วนนี้อาจารย์วัดไหมคะ วัดแล้วเราก็จะถูกตั้งคำถามว่าเธอวัดยังไงกันใช่ไหมคะ เหมือนกันเราก็วัดเหมือนกันแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ ทีนี้เราถามว่าวัดยังไงล่ะเด็กเนี่ยตั้งใจ ดูผลงานถูกไหมคะ หรือว่าทำแบบฝึกหัด แต่ว่าเวลาที่ดูผลงานหรือแบบฝึกหัดของนักเรียนเนี่ย เราจะต้องดูผลงานที่ทำในห้องเรียน เพราะอะไรคะ บางทีที่ของตนเองเนี่ยจะเป็นบางครั้งเด็กเนี่ยพยายามทำงานที่ห้องช้าๆ เหลือๆไม่ไม่เสร็จไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปทำที่บ้าน เพราะอะไรคะ อยากได้สติกเกอร์ อยากได้ดาวเป็นแรงสะสม แต่จริงๆแล้วการนี้เป็นการเสริมแรงนักเรียนแต่ต้องใช้ให้ถูกด้วยว่างานที่เด็กนักเรียนจะได้นั้นคืองานที่ทำด้วยตนเอง ไม่ใช่เอากลับไปที่บ้านพี่ระบายสีให้ แม่ช่วยบอกคำตอบ หรือบางทีหนักกว่านั้นเขียนให้เลย แบบนี้เราก็จะไม่ได้ เราก็จะต้องวัดในห้องเรียนด้วยนะคะ ถึงได้บอกว่าวัดจากสภาพจริงจะดีที่สุดนะงานก็อย่าให้นักเรียนเยอะเลยค่ะ เอาที่เขาได้ ถ้าเขาอยากทำก็ค่อยเพิ่มไปเป็นใบงานใบเสริม ที่ห้องก็จะมี ก็จะมีมุมให้เขาเนี่ย คนที่ทำเสร็จไว ตรวจเรียบร้อยไม่มีแก้ไขก็ไปทำเพิ่ม อันนี้ก็จะเป็นการเสริมตามศักยภาพของเขา